สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งทางซีบีครับ โอ้บรรยากาศยามแลงๆครัวหลังฮ้านครัวหลังเวทีครับ ควบคุมโดยป๋าอำนาจละ วันนี้เมนูเด็ดอะไรครับเชฟ
ต้มปลานิล
ต้มปลานิล เออกิน หอมมือห่วยเลยวะ อย่าคนนะครับ เนื้อปลามันสิแตก เขาว่า ซิมไป
ชิมแล้ว
เป็นไง ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวฮีแม่นตาย
นั่นว่ากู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 โว้
ว้าเพิ่นบ่ฮู้จักดอก YouTube
เออ ซิมมันก่อนดูน้ำ
บ่เพียมันบ่ทันนี่
เอาบ่ทันนัววะเอา
มันไม่เปรี้ยวรสอื่นมันได้แล้ว
เอาใส่ให้มันนัวก่อน ปื้อเบิดนี่อีหลีติ
เอ้า บ่สมดอก
แม่นบ่ล่ะแม่เอ้ย
เออ เสียหนุ่ยนี่
เอาเสื้อหน่อยก็เสื้อ
หนุ่ย หนุ่ยเรียนมา
เอาไหมแม่ เอาแม่
ผสมบ่ล่ะมันอ้าวผักนั้นบ่เกี่ยว
นี่ โอ้นี่ตัวใบ สิได้กินแซ่บ
ใช้จะว่าอันนี้สมุนไพรโว้
สุโอ้ยปามหนาไปแล้ว
ย พ่อพ่อพ่อเอาไว้ใส่หัวมัน
ปามหนาไปแล้ว
เอาอันนี้ดู
สูตรแม่ยายหนุ่ย ต้มให้ไผกินแม่หลายๆ
ฮะ
ต้มให้ปามหนาตัว
<laughs> ให้มันให้มนุษย์นี่ล่ะ
เอาดีๆ
เออ
ดีแม่นบ่
<laughs>
เออ
ผมเห็นเจ้าคือบอกว่าให้อันอันโอ้ย
จ้า
เอ
โว้
้
ย
ยสิเว้าบ่หันเว้าได้
โว้ ยนอนนอน
อ่า
ต้มหลายๆให้โยมโอ้
อืมมันบ่แม่นแนวโยนเออ
สิเว้าก็บ่หันเว้าได้เว้ามาดูเอาลองเว้ามาดู เว้ามาเบิ่ง
ให้หมากิน
เออนี่
โอ้ครัวหลังฮ้านครับ
เอาถ้าบ่เปรี้ยวสิได้ใส่อีก
แม่นุ้ย อ้ายเจ้าไปไสพี่ใหญ่
อ้ายอ้ายไปอาบน้ำคลอง
อ้ายใหญ่เอ้า
เอาอีก
บอกแล้วว่ามันบ่เปรี้ยว
เอาว่าไปนำบ่ล่ะ ว่าสิบ่ตกน้ำตายติ
ไหบ่พอสามมื้อดอก
พอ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 
ไหบ่พอสามมื้อดอกค่ะ
โอ้ติอย่าเราฟื้นบ่ โอ้ย พี่น้องครัวหลังฮ้านครับ
ครับ โดยการบริหารของแม่นุ้ย
รถอื่นได้ไป
เสี่ยบี้ครับคอมเมนเตเตอร์
รถอื่นได้ไป
commentator เป็นเชฟ
เสียบี้
director
รถอื่นได้ไป
รสอื่นได้เบิด
ยังแต่เปรี้ยวแม่นบ่
เออถ้าเปรี้ยวเขานี่โอเคเลย เข้มกับเขาแล้วเผ็ดกับเขาแล้วส้มนี่ละ แกงปลามันต้องส้มตัว
นี่ก็ได้ ที่สาม เอามา คนเมื่อกี้นี่แหละ
เอา ปลาอำนาจซิมึง
ต้องให้มันเข้าเครื่องกันบ่นี่
ก็เข้าเครื่องอะ
สูตรต้องเข้าเครื่องก็
แมน
พอละเดี๋ยวละ
ปลาอำนาจก็สิว่าเอาเข้มอีกได้นี่
เกลือบ่ทันออกเด้อ
ผงนัวลงอีก
อย่าลืมว่าเกลือบ่ทันออกเด้อ
เนี่ยอยู่ไปแล้ว
ไปเลย
ได้แล้วแม่นว่าป๋าแต่ข่อยว่า
นัวแล้วนัวแล้ว
เออ
แม่พิมพ์ได้วะติ
หาเว้า โอ้บ่แม่นมองข้างของเด้อนั่น
รถหลวง
ห้วย
เอามา มือหนึ่ง
ไปใส่บัดนี้
จับลงนี่เดี๋ยว
ยับลงนี้เนี่ยบ่มีฝาปิด
มีก็เดียวฟ้านี่ลง
พุ่นเอาไปข้างพุ่นเอาไปข้างพุ่น
มันอันนี้บ่
มันต่ำ
มันลวกของเขาบ่
บ่รู้ดอก
บ่ลวกดอก ไป
เดี๋ยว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 ยกความกันเด้ออย่าเบา
เอา
อันนี้ไข่มัน
มันเจ๊กะอันนั้นอันนั้นคือกำเงินเนี่ย
ผมยังอันนั้นยัง
มีมีมีถุงปุ๋ยบ่บ่ถุงปุ๋ยไปห้องให้เขากันแน่ก็ได้
ไม่ ก็ได้บ่พอเป็นยังดอกมา
เอาปามนาด confirm เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ยืนยัน
โอ้
ทางเขาเนี่ยบอกที่เรากูว่าทางน้ำ
หนักแล้ว ยกขึ้น นั่นล่ะมันบ่เปื่อยดอกเอา
เอาฝาปิด
ผมบ่ล่ะบ่ปีดอกยกแล้ว
อันนี้ยังนี่
แล้วก็ไม่กิน
เบ้ย แนวกินบ่อึดบ่อยาก
มื้อนี้มันเผ็ดดี
คั่วสาวน้อยนี่ อันนี้ยังบัดนี้
เอาขัวไหม
อันนี้อีกหม้อหนึงติ
อันเดียวกัน
อันเดียวกัน โอ้รอปรุงนะเนาะ เอา เสียบสิดำเนินการเป็น มาสเตอร์เชฟให้
ไปยัง
เสียยังปั๊มน่ะเสียยังบัดนี้ เอาจ้า มานั่งเฝ้านี่มานั่งถ่าตักแม่นบ่
แม่นค่ะจะได้ไปค่ะ
ครับ
หาประจำ
ขาประจำค่ะไปแล้วก็จะไม่มารบกวนอีกค่ะกลัวเขาเหม็นขี้หน้าค่ะ
อื มบ่เหม็นดอกนะ
ไปบ่หนี
บ่ได้บ่หนีติ
<laughs> ว่าอะไรวันนี้
ผัวลา
อื
ถ้ากับเขาเบิดเมียมาบ่ทันนี่ผัวด่า
ม ผัวด่าอืมตักเอาตอนนั่นน่ะเอาพุงมันแน่
<laughs> ค่ะ
เจ้าของเฮ็ดหยังอยู่ตั้ง
นี่นี่นี่พุงมันนี่
แม่นบ่
ครับ
บ่แม่น
พุงมันตัวนั้น
ไม่ใช่ ข้างนั้นไม่ใช่
อืม
ข้างนี้
เขาบ่ได้ว่าเฮา
อย่านางมาโอ้ยยานมันอันนั้นได้เดี๋ยวนี้
นี่เด้
บ่แม่นบ่แม่นอีหลีโอ้
นั่นแหละนั่นแหละพุงโอ้ย
สุดยอดเลย
นี่พุงมันนี่
ย่ามันแตกของเพิ่นนี่เดี๋ยวนี้
เออก็ตักเอานั่นน่ะเผาตักเออ
อ่ะมันแตกแล้ว
แม่นแล้ว
ผัวสิได้ว่าเออนี่พุงนี่ยังมองแซ่บ
ค่ะ
อืม บัดนี้ มาแล้วครับมาสเตอร์เชฟ ครัวหลังฮ้านป๋าอำนาจจักเศษอิหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้น เฮ็ดเป็นตาเมนูหายเป็นตาเมนูเครื่อง เครื่องบ่
เปียงตัวขัวบอกพริกเทียละเทียหุ่นเบิ่งแน่หุ่น
เออเฮา ซอยองค์กรเสพองค์กร อันนี้ผ่านองค์กรครับ
บ่ได้ว่าเด้อ
อันนี้หนูก็บ่ได้ยินเด้อหนูบ่ได้ยิน
ฉันบ่ได้ว่าเด้อ
<laughs>
หนูบ่ได้ยินเด้ออันนี้หนูก็บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินหว่องหนึงนี่เอาสิว่าให้ฟังไหม
บ่ได้ยินแม่ เอาเอา
แม่นุ้ยแล้วเสพเพื่อองค์กร
อ่า
แม่ครัวใหม่แล้วก็เสพเพื่อองค์กร
อ่า
ป๋าอำนาจผ่านองค์กรมึงครัวพริกสามเทื่อสี่เทื่อต่อมือ
ยังยังบ่พอใจกลับไปยุ่มมาใส่อีก
เพื่อจะได้ผ่านต่อต่อไป
<laughs>
นั่นน่ะ
ว่าเลยนะปลาเด้อหยอกหยอกเด้อปลาเด้อหักดอกยังหยอกปลา
ข้าวตักแล้วหนีไป
เออ
เอาตูดมาเอาหนาไปว่าไปแล้วไปแล้ว
เออ เออ เป็นไงล่ะบัดนี้
ไปแล้วปลาบอกไปแล้ว
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมนี่เขาพริกเขาเกลือเลยนี่
มาบักหน้าแม่
สาบมันลงไป
มายัง
สั่ง
สาบมันลงไป เผาพริกเผาเกลือใส่แล้วบัดนี้
เจ้าสิมาไงวะ
แหมเดี๋ยวเฮ็ดหยัง
พอแล้วมา โอ้บ่มาง่ายดอกเราไปอาบน้ำพร้อม
เจ้าได้หยังให้เรากินนี่
เราต้มปลาย่างเราแล้ว เจ้าหลับปลาหรือกินหลับปลาหรือเจ้า
หาโมงแล้วเฮ้ยหาโมงแล้วเฮ้ย ประชุมเด้ ฮะ ไปหาอยู่ไส
เด้กกอันนี้ไหม
พาไปโรงงานไปพากันไปโรงงาน
ต้นคูนก็มีไหม โอ้ยไปแล้วครับพี่น้องครับ
คนคนผู้คนบ่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ย
มาซึ่งคนผู้คนบ่
หายใจบ่ทั่วท้อง <coughs> โอ้ยหมูเจ้าบ่คิ้ว บักพริกติ
สีทนได้
สีทนได้ ขัวดูจนทนได้เลยแม่นบ่ โอ้ย เบิดเบิดเบิด
จ้า
สิปรุงแม่นบ่นี่ สิได้ซิมให้
ยัง
เออเดี๋ยวกลับมาซิมให้เด้อมาสเตอร์เชฟสิกลับมาซิมให้
อันนี้ใส่ใส่มะขามเปียกบ่เนี่ย
ใส่อันนั้นตัวหน่วยอิหยังก็
ได้
ใส่
หน่วยหยังนี่ โอ้ย โอ้ยปากแข็งเลย โอ้ยไปแล้วครับ อุ้ย เหม็นบักพริก เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับครัวหลังฮ้านใจหนุ่ยกับป๋าอำนาจ กับมาสเตอร์เชฟคนใหม่ครับ คลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ